สวัสดีครับ ผมฟุก PindeakreezteTower ครับวิดีโอนี้ผมจะเล่นเกม Eggy Party ครับ โอเคก็เราก็มาเล่นอ่า Party Rank เหมือนเดิมแล้วโอเค โอเค ครบ สามสิบสอง คนแล้วครับ มาแล้วครับ ด่านแรกนะครับ ตลาดกระเด้ง เร่ง speed เตรียมพร้อม ระวัง เริ่มได้ กลิ้ง กระโดด กระโดด ไปเดี๋ยว เร่ง speed กระโดดตรงนี้ไปกระโดดไม่ถึงเลยกลิ้งกลิ้งกระโดดเฮ้ย กระโดดไม่ถึง กระโดดโอ๊ยอะไรเร่ง speed กลิ้งกระโดดกลิ้งกลิ้ง โอเค ถึงแล้ว โอเค ด่านที่สองครับ สะพานโกส เริ่มได้ กลิ้ง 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 ขวากัน เฮ้ย ชน เฮ้ย กระโดดเอาอะไรเนี่ย เฮ้ย ระวัง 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 โอเค กลิ้ง กระโดด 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 ตรงนี้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ แล้วก็กระโดด โอเค ถึงแล้ว ผ่านด่านแล้วครับ ด่านที่สามครับ จุดประกายแผนที่กลุ่มดาว เฮ้ย เก็บคะแนนเฮ้ย อ๋อ ยังยังยังใจเย็น ใจเย็น ใคร นั่นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้ หนึ่งอัน สิบเอ็ดอันนะ สองอันชเวฟสามอันชเวฟเฮ้ย เดี๋ยว กับดัก สี่อัน โอเค ห้า เอาชนอีก <laughs> หก เอ้ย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  เอ่อเจ็ด ต้องเร็วหน่อย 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 แปด อีกสามอัน โอ้ เดินไปสักไกลเลย เอาชนอีกมัน นู่นนู่นนู่น เก้าอีกสองอัน เอาแล้วอะไรเนี่ย สิบ อันสุดท้ายนู่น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  สิบเอ็ดโอเคครบผ่านได้แล้วครับ ด่านสุดท้ายครับ สวนใต้แสงจันทร์ พร้อมแล้ว เริ่มได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว สองตัว เดี๋ยวเอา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  สองตัว อะไร ใครเนี่ย เฮ้ยครับ ใครฟังของเนี่ย เฮ้ยสองตัวสองตัว เฮ้ยผมโดนเลย แล้วคนเออ สองตัว อะไร ระเบิดแล้วกัน เหลือสี่คน เอ้าเหลือสี่คนเอ้าเอ้า โอเค ฟุกได้ที่สี่ครับ <laughs> โอเค โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับเกม Eggy Party วิดีโอนี้ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฟุก PindeakreezteTower ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ Goodbye see you again ผมครับ
早く早く。